สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างเวสต์แฮมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างเชลซีคู่นี้ จะลงเตะกันในเวลา 18:30 น.ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามโอลิมปิกสเตเดียม ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านแซม บารอต มาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเวสต์แฮมความพร้อมในวันนี้ ขุนค้อนเสี่ยงที่จะเริ่มต้นฤดูกาลด้วยการแพ้คาบ้านในลีก 3 นัดรวดเป็นครั้งแรก จูเลนโลเปเตกีกุนซือชาวสเปนยังไม่ชัวร์ว่าจะสามารถใช้งานเอเมซอนและนิคลาสฟูครุกได้หรือไม่ เอเมซอนถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมกับฟูแล่มเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว จากอาการบาดเจ็บที่ไม่ได้ระบุเจาะจงขณะที่ฟูครุก พลาดมาตั้งแต่เกมนั้นจากปัญหาที่เอ็นร้อยหวายและน่อง เรามาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนเชลซีกันบ้างความพร้อมในวันนี้ สิงห์บลูมีลุ้นเอาชนะ 3 เกมเยือนแรกของฤดูกาลในพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2017 ถึง 2018 ภายใต้การคุมทัพของอันโตนิโอ คอนเต้ เอนโซ มาเรสกากุนซือชาวอิตาลีได้ทั้งเคียแนน ดูบิรี ฮอนและเอนโซ เฟร์นันเดสกลับมาซ้อมแล้ว ในสัปดาห์นี้หลังพลาดลงเล่นในเกมชนะบอร์นมัธเนื่องจากป่วย มาโลกุสโตและโรมิโอลาเวียก็มีลุ้น return คืนทีมเช่นกันหลังผ่านอาการบาดเจ็บมา 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เวสต์แฮมจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีม โดยอันฟงอาเรโอรา อารอน วาน วิสซากา คอนสแตนตินอส มาโฟรปานอส แม็กคิวแมน อารอน เครสเวน เอสซอน อันวาเรส กิโด โรดริเกส จารอด โบเวน ลูคัส ปาเกตา โมฮัมเหม็ด คูดุส มิคาอิล อันโตนิโอ เชลซีจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีม โดยโรเบิร์ต ซานเชส มาโลกุสโต เวสเลย์ โฟฟานา ลีวาย โคนวิล มาร์ค กูกูเร่ เอนโซ เฟร์นันเดส มอยเซส ไกเซโด โนนี่ มาดูเอเก้ โคนพาวเมอร์ เจดอน ซานโช นิโคลัส แจ็กสัน ทัศนะของคู่นี้ เวสต์แฮมได้เล่นในรังแต่เชลซีในฤดูกาลนี้ก็ยกระดับเรื่องความเขี้ยวขึ้นมาเยอะเกมเยือนในลีกก็คว้าชัยได้รวดขณะที่ขุมกำลังก็สมบูรณ์เกือบจะเต็มที่แล้วมองว่าทีมเยือนที่หลากหลายกว่ามีดีพอจะบุกมาเอาชนะได้ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าเวสต์แฮมเปิดบ้านแพ้เชลซีไปด้วยประตู1-2 แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆจากช่อง AI วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ